ตกลงแล้วเขาจะครบแปดปีหรือไม่ครบแปดปี
ความจริงต้องพูดคุณภาคภูมิไงว่าครบแปดปีแล้ว
อืม
ประเด็นคือครบแปดปีแล้วจะพ้นตำแหน่งไหม
อ่า
ไอ้ครบนะครบอยู่แล้ว
เป็นเพราะ
จะไม่ครบได้ยังไงเป็นครบแปดปีแล้วเพียงแต่ว่าจะพ้นตำแหน่งไหมเพราะตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเมื่อครบแปดปีต้องพ้นตำแหน่ง
อ่าใช่
ประเด็นคือมีข้อยกเว้นไหมที่เขาชี้แจงมาแปดข้อเนี่ยเขาเขาจะบอกว่ามันเข้ามันต้องยกเว้นไม่นับ
ครับ อืม
คือคือประเด็นที่ผมคิดว่า ในแปดข้อของเขาเนี่ย ไอ้ข้อแปดเป็นข้อสรุปไอ้เจ็ดข้อคือคำชี้แจงของเขา ไอ้ข้อหนึ่งเนี่ยเขาจะบอกว่างี้ครับเป็นประเด็นที่เขาจะให้น้ำหนักมากที่สุด
ครับ
ขาดตอน
มันมีช่วง
ขาดตอนเพราะว่าเพราะว่าเมื่อมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับหกสิบเนี่ยก็เท่ากับว่ารัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวสองห้าห้าเจ็ด
รัฐธรรมนูญ
มันพ้นตำแหน่งไปแล้วแล้วเข้ามาตามรัฐธรรมนูญห้าเจ็ดนั้นก็จบไปแล้ว
อ่า ครับ
ก็เริ่มใหม่เนี่ยหก เมษายนหกสิบนั้นต้องเริ่มนับหกเมษายนหกสิบไอ้ก่อนนี้ถือว่าขาดตอนทีนี้ผมคิดว่าการไปใช้คำว่าขาดตอนเนี่ยมันดูชอบกลน่ะ คือผมเรียนอย่างนี้นะครับต้องต้องบอกคุณภาคภูมิท่านผู้ชมนะครับเราไม่ได้เอาเป็นเอาตายนะ
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าสงสัยว่าเรื่องนี้เอ่อถ้าหากว่ารัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้ชัด ว่านับหรือไม่นับมันก็จบแต่พอดีท่านไม่ได้เขียนไว้เหมือนเหมือนต้องต้องตีความแล้วเราเห็นความเห็นเราเนี่ยคือควรจะตีความยังไงใช่ไหมครับก็เรื่องนี้ผมเรียนว่า
อืม
ถ้าพูดกันอย่างไม่อ้อมค้อมนะครับ ผมเองก็คาดหวัง นะครับอยากจะฟังเราเป็นอาจารย์สอนกฎหมายอยากจะฟังว่าเขามีความเห็นยังไงทีมกฎหมาย นะครับยิ่งอาจารย์วิษณุเครืองามท่านบอกว่าท่านอ่านแล้วใช้ได้
ครับ
แล้วก็รอฟังนะฮะด้วยใจระทึก ปรากฏว่า ก็ผิดหวัง คือเหตุผล
ผิดหวังเลยเหรอ
เหตุผลในทางให้เหตุผลเพื่อจะบอกว่าพลเอกประยุทธ์ยังไม่พ้นตำแหน่งนี่มันควรจะดีกว่านี้อันนี้คือ คือดูแล้วไม่ดีอ่ะ
อ่ะอย่างมีข้อหนึ่งบอก
เอาเอาเรื่องขาดตอนผมพูดงี้ดีก่อนดีกว่า ถามว่า มันจะขาดตอนเนี่ยครับเป็นนายกอย่างต่อเนื่อง บทเฉพาะกาลก็บอกว่าให้นายกที่เป็นมาก่อนรัฐธรรมนูญประกาศใช้เป็นนายกต่อใช่ไหมสองหกสี่แล้วมันจะขาดตอนตรงไหนแล้วข้อสำคัญคือ ก็ไปแก้ในประเด็นเรื่องของการแสดงบัญชีทรัพย์สิน นะครับเพราะทางปรบปปชเนี่ยนะครับถ้าเป็นต่อเนื่อง
อ่าเขา
นะครับภายในสามสิบวันเนี่ย
ไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน
ไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินครั้งที่สองแล้วท่านบอกแล้วเหตุผลชี้แจงไงรู้ไหมครับ บอกว่าพรบประกอบเนี่ยมันต่ำกว่ารัฐธรรมนูญ
ควรยึดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ
แล้วเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญคืออะไรครับ อำนาจเมื่อกี้อาจารย์สมชัยเพิ่งบอกไปหนึ่งห้าแปดคือควบคุมอำนาจแล้วข้อสำคัญที่ผมผิดหวังมากเลยบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสิทธิ
ไม่ต้องการให้ผูกขาด
เรื่องสิทธิฮะความจริงเรื่องหนึ่งห้าแปดวรรคสี่เนี่ยเจตนารมณ์ชัดเจน ว่าเป็นเรื่องการควบคุมอำนาจ
อืม
นั้นการตีความจึงต้องควบคุมอำนาจไม่ใช่ปกป้อง เขาพยายามอธิบายครับว่านี่เป็นเรื่องสิทธิของพลเอกประยุทธ์ ซึ่งมันกลับหัวกลับหางกันเลยผมก็เลยบอกว่า ถ้าหากว่าเป็นให้คะแนนเนี่ยอาจารย์ว่าตกไหมเนี่ยแปดข้อเนี่ยผมเนี่ยให้ไม่ผ่านอ่ะคือคือคือเราคาดหวังและผมคิดว่า
ครับ
ผมก็คาดหวังอาจารย์วิษณุเครืองามด้วยครับว่าท่านจะ คือผมนึกมาเข้าใจไงว่าตอนหลังเนี่ยท่านบอกว่า ไม่ได้เห็นด้วยทุกข้อแต่ท่านอ่านมาแล้วนะ
ครับ
ท่านบอกว่าใช้ได้ผ่านตาท่านมาแล้วผมก็ผิดหวังว่าเหตุผลในการชี้แจงเนี่ย
คือ
คือในแง่หนึ่งนะ คล้ายๆกับว่าเฮ้ย
อาจารย์
เหมือนกับว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านใดที่เห็นว่า
ครับ
พลเอกประยุทธ์ไม่พ้นเนี่ยก็สามารถหยิบเอาเหตุผลเหล่านี้ไปใช้ได้แต่ผลตรงข้ามนะครับ เมื่อเหตุผลมันอ่อนแล้วเอาไปใช้เนี่ยก็จะกลายเป็น กลายเป็นช่วยขึ้นมาเลยนะ
คือเท่า เท่าที่ฟังทั้งสองท่านเนี่ยมองว่าข้อชี้แจงต่างๆที่พลเอกประยุทธ์ทีมกฎหมายได้ส่งไปเนี่ย
มันเบา
ดูแล้วเบา
ครับ
ดูแล้วเบาแต่ทีนี้
มันเบา
ถ้าผลจะออกมาในทางใดทางหนึ่ง จะได้เป็นต่อ จะกี่ปีก็ไม่รู้ละหรือจบละไม่ได้เป็นต่อเนี่ยมันจะมีผลกับการเมืองไทยยังไงบ้าง เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง